ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำสังฆาทิเสสข้อที่ 4 คือการห้ามภิกษุหลอกลวงหญิงให้บำเรอ กาม ข้อความใน สิกขาบทนี้ก็มีว่า ภิกษุมีความกำหนัด พูดล่อลวงหญิง ให้บำเรอกาม เป็นสังฆาทิเสส สาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสห้ามอาบัติข้อนี้ก็เพื่อที่จะ ไม่ให้ภิกษุทำในเรื่องที่ ไม่เหมาะสม และไม่เป็นในเรื่องของการละกิเลสตัณหานั่นเอง เพราะผู้ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นจะต้องประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละกิเลสตัณหานั่นเอง ต้นบัญญัติ ก็มีว่า พระ อุทายี ท่านได้ รับนิมนต์ ให้ไปแสดงธรรม ที่บ้านของ หญิงม่าย หลังจากแสดงธรรมเสร็จแล้วหญิงม่ายก็ถามว่า ท่านต้องการอะไร เครื่องไทยธรรมที่จะถวายต้องการอะไรขอให้บอกจะได้ จัดถวาย พระอุทายีก็บอก หญิงม่ายว่า ต้องการ เสพเมถุนธรรม เมื่อหญิงม่าย ได้ยินได้ฟัง อย่างนั้นแล้ว ก็ กล่าวบริพาท ด่าว่าพระภิกษุ ว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ เหมาะสม ตำหนิ ด้วยเรื่องราวต่างๆ ความทราบถึง พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรียก พระอุทายีมาสอบถาม พระอุทายี รับว่า เป็นอย่างนั้นจริง พระองค์ทรงตำหนิในการกระทำของพระอุทายี และทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุมีความกำหนัด โหด ล่อลวงหญิงให้บำเรอกาม ต้องอาบัติ สังฆาทิเสส อธิบายในสิกขาบทนี้ สตรี เมื่อภิกษุรู้อยู่ว่า ผู้ที่ตนเอง สนทนาด้วยนั้นเป็นสตรีพูดโน้มน้าวให้เขาบำเรอตนด้วยกาม เป็นอาบัติสังฆาทิเสส ถ้าเป็นกระเทยภิกษุรู้อยู่ว่าเป็นกระเทยแต่ก็พูดโน้มน้าวให้บำเรอตนด้วยกามก็เป็นถุลใจถ้าเป็นชาย ก็เป็นอาบัติทุกกฎอาตมาภาพนำมาเจริญพร